สวัสดีครับพบกับชา toytrick นะครับ คลิปนี้มีงานจากค่าย MoshowToy มาให้ดูกันนะครับ ตัวนี้ Date Masamune นะครับ รหัส MCTJ03 ครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราดูตัวนี้กันนะฮะ ในกล่องนะครับจะแถมคู่มือมาให้ 1 เล่มนะครับ เนื้อหาข้างในเนี่ยก็จะบอกเป็นวิธีการเล่นนะครับ ใส่ถ่านเบอร์อะไรจุดขยับตรงไหนนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะฮะจะเป็นภาพการ์ตูนนะครับ มาให้ดูนิดนึงนะครับ แต่ว่าเป็นภาษาจีนนะครับ แล้วก็จะมีเป็นใบรับประกันมาให้ 1 ใบนะครับ จะมีเป็นเลข serial number นะครับ ให้ขูดออกมาดูนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะฮะจะเป็น product warranty information นะครับ เป็นรายละเอียดของการรับประกันนะครับ เปิดกล่องมานะครับ ตัวงานเนี่ยจะแยกมาเป็น 2 ถาดนะครับ ถาดนี้จะเป็นถาดที่ตัวหุ่นนอนมานะครับ ที่ตัวหุ่นเนี่ยเขาจะใส่โฟมกันกระแทกในส่วนของกระโปรงหน้ามาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นการกระแทกตรงส่วนของข้อเท้านะครับ ของมือหนึ่งจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของปืนยาวนะครับ1กระบอกนะครับ แล้วก็จะมีเป็นแมกกาซีนนะครับ ในแมกกาซีนเนี่ยเหมือนจะมีเป็นกระสุนสีทองมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นปืนคู่นะครับ แล้วก็จะมีเป็นมือมาให้เปลี่ยนนะครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับ แล้วก็รวมมือที่มากับหุ่นก็มีทั้งหมด 7 คู่นะครับ อีกฐานหนึ่งนะครับเขาจะใส่เป็นฐานช่วยยืนมาให้นะครับ ก็จะเป็นฐานแม่เหล็กนะครับ ก็สามารถติดได้แบบนี้นะครับ ไม่หลุดง่ายนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นฐานวางดาบนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นดาบอีก 2 เล่มนะครับ เป็นดาบสั้นดาบยาวนะครับ แล้วก็จะเป็น part effect นะครับ แล้วก็จะเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นกล่องนะครับ ข้างในกล่องเนี่ยจะมีเป็นของสุ่มนะครับ แต่ละกล่องเนี่ยจะได้ของสุ่มไม่เหมือนกันนะครับ เอาตัวหุ่นออกมาดูนะครับ ตัวงานสีนะครับ งานประกอบโดยรวมทั้งตัวเนี่ยถือว่าดีมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เก็บงานสีงานประกอบมาค่อนข้างเนี้ยบเลยนะฮะ สำหรับชื่อ Date Masamune ของหุ่นตัวนี้นะครับ ทาง MoshowToy เนี่ยเขาน่าจะไปเอา character ของซามูไรที่มีตัวตนจริงๆในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นมานะครับ ฉายาเนี่ยคือมังกรตาเดียวนะครับ จะเห็นได้ว่า character ทุกตัวนะครับที่ใช้ชื่อนี้นะฮะ จะปิดตาขวาข้างหนึ่งเหมือนตัวซามูไร Date Masamune นะครับ มาดูในส่วนของ detail จุดขยับกันนะครับ เริ่มที่ส่วนหัวก่อนนะครับ ส่วนหัวเนี่ยก่อนจะขยับนะครับ ก็ดึงคอมันขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็พอดึงคอปุ๊บเนี่ยนะครับ คอมันจะยาวขึ้นนะครับ ก็สามารถหันซ้ายหันขวาได้นะครับ หรือว่าก้มหน้าเงยหน้าได้นะครับ และที่ส่วนหัวด้านบนนะครับ มันสามารถเปิดนะครับ แล้วก็ใส่เป็นแบตเตอรี่ 2 ก้อนนะครับ เป็นเบอร์ AG1 นะครับ พอใส่แล้วเราก็ปิดไว้นะครับ แล้วก็สามารถเปิดไฟที่ตรงลูกตาของเขาได้นะครับ เปิดได้แบบนี้นะครับ นี่ นะครับ ก็มีไฟขึ้นที่ลูกตานะครับ จุดขยับช่วงแขนนะครับ สามารถขยับขึ้นลงได้นะครับ แบบนี้ แต่ว่าเวลาขยับขึ้นลงเนี่ยนะครับ ระวังชนกับเขาสีทองตรงนี้ด้วยนะครับ มันใกล้กันนิดเดียวก็หลบๆมานิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงหัวไหล่นะครับ สามารถขยับขึ้นลงได้นะครับ นี่ นะครับ แบบนี้ ตรงนี้ก็สามารถขยับได้นะครับ เพื่อที่จะให้สามารถกางแขนได้เยอะขึ้นนะครับ ในประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ลองพับแขนดูนะครับ พับแขนได้ขนาดนี้เลยนะครับ จุดขยับเขานะครับ แนบอย่างนี้เลย ด้านหลังข้อศอกของเขานะครับ เวลาเรางอแขนเนี่ยก็จะเห็นเป็นโชคนะครับ ซ่อนอยู่ข้างในนะครับ มันก็จะเพิ่มความสวยงามนะครับ ในการขยับนะครับนี่ ในส่วนหน้าอกเนี่ยมันจะมีเป็นสวิตช์นะครับสำหรับเปิดไฟตรงหน้าอกนะครับเวลาเราจะใส่ถ่านเนี่ยเราต้องถอดหัวออกก่อนนะครับไม่งั้นมันจะเปิดฝายากนะครับแล้วก็ถอดหัวออกไปก่อนนะครับเวลาถอดหัวก็ระวังเขานิดนึงนะครับหัวถอดไม่ยากหรอก ยาก <laughs> เนี่ยอย่างนี้นะครับระวังเขาด้วยนะครับระวังเขาจะหักก็ดึงตรงนี้ออกมานะครับในส่วนของฐานคอตัวของผมเนี่ยมันเอาออกยากนะครับอันนี้ผมก็เอาออกไว้แล้วนะครับแล้วก็ถ้าเราไม่เอาฐานคอออกเนี่ยตรงฝาตรงนี้จะเปิดยากนะครับเวลาเราเปิดเนี่ยมันอาจจะชนกันนะครับอันนี้ผมเปิดให้ดูก่อน นะครับมันอาจจะชนกันนะครับชนกับฐานคอไม่งั้นมันเปิดแบบชนกันอย่างเงี้ยเห็นไหมฝามันขึ้นมาสุดเลยนะครับแล้วก็เวลาเราจะเอาตรงหลังฐานออกนะครับหาอะไรมาแบบแปะมันนิดนึงนะครับมันจะเอาออกง่ายกว่านะครับถ้าเกิดเอาไปเอานิ้วงัดกว่าจะออกยากนะครับอันนี้คือหน้าตาหลังฐานของเขานะครับเนี่ยแบบนี้นะครับใช้เป็น AG13 นะครับ2ก้อนนะครับ ใส่หลังฐานกลับเข้าไปเรียบร้อยนะครับก็ลองเทสระบบไฟดูนะครับกดครั้งแรกนะครับจะเป็นไฟสีเขียวนะครับแบบนี้ นะฮะพอกดครั้งที่2นะครับจะเป็นไฟสีส้มนะครับ กดครั้งที่3เนี่ยจะเป็นไฟสีเขียวขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆหรี่นะครับแล้วก็จะเป็นไฟสีส้มนะครับค่อยๆขึ้นมานะครับแล้วก็ค่อยๆหรี่ลงไปนะฮะ นี่นะครับแล้วมันก็ค่อยๆหรี่ลงไปนะครับจะประมาณนี้นะครับในส่วนของลำตัวท่อนบนเนี่ยนะครับมันขยับได้นะครับเอียงซ้ายเอียงขวาได้แต่ว่ามันแน่นนะครับแน่นมากนะครับขยับยากนะครับดูจุดขยับข้างหลังกันนะครับผลักแขนไปนิดนึงนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ลองขยับชิ้นนี้ออกมานะครับมันมีจุดขยับซ่อนอยู่นะครับแบบนี้ detail ในส่วนข้างหลังของเขานะครับเวลาเราก้มเนี่ยนะฮะมันจะมี detail ซ่อนอยู่แบบนี้นะครับคล้ายๆงานTransformer นะครับ DLX ของ T0 เลยนะครับจะมี detail อยู่ข้างหลังแบบนี้ที่เกาะกระโปรงรอบตัวนะครับมันสามารถขยับจัดท่าต่างๆนะครับจัดองศาให้มันหลบจุดขยับช่วงขานะครับเวลาเราจะขยับจัดท่าต่างๆนะครับมันสามารถหลบจุดขยับได้เยอะนะครับแล้วก็ตรงกลางเป้ามันจะมีตัวล็อกอยู่นะครับตรงนี้ดันขึ้นไปนะครับมันก็สามารถดันหลบขึ้นไปได้อีกนะครับคือจุดขยับเกาะต่างๆรอบขาเนี่ยนะครับรอบตัวกระโปรงเนี่ยนะครับมันค่อนข้างจะอิสระนะครับในการหลบจุดขยับที่เวลาเราจะขยับขาขึ้นไปเยอะๆอะไรแบบนี้นะครับมันจะไม่ติดนะครับแบบนี้ และในจุดขยับช่วงขานะครับมันจะมีจุดที่สามารถดึงนะครับดึงลงมาเพื่อเพิ่มองศาในการขยับนะครับในการขยับขาขึ้นไปนะครับแบบนี้นะครับถ้าไม่ดึงเนี่ยนะครับมันก็สามารถขยับได้เล็กน้อยนะครับคือมันจะกางขาได้ไม่เยอะนะครับเวลายกขาสูงๆแต่ว่าเวลาเราดึงลงมาเนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีตรงนี้สวิงลงมานะครับแบบนี้นะครับมันก็สามารถทำให้เราเนี่ยสามารถขยับจัดท่าได้เยอะขึ้นนะครับจัดขาได้สูงๆอยากเตะสูงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ลองขยับตรงข้อขาดูนะครับแบบนี้นะครับนี่นะครับสมมติอยากจัดท่าอลังการนะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังนะครับแล้วเวลาเรางอขาเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีระบบอยู่นะครับตรงนี้มันจะตอนแรกมันจะปิดอยู่ใช่ไหมนะครับเวลาเรางอขาเห็นไหม นะครับมันจะขยับหมดเลยเปิด เนี่ยอะไรแบบนี้นะครับมันจะมีลูกเล่นซ่อนอยู่นะครับแล้วก็จะเห็นข้างในนะครับข้างในข้อต่อข้างในเนี่ยผมเข้าใจว่า ตรงนี้น่าจะเป็นชิ้นอลลอยนะตรงข้อแขนก็ใช่นะครับที่เป็นเงาๆนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นชิ้นอลลอยประกบกับพลาสติกนะครับในส่วนของขานะฮะนี่ประมาณนี้นะครับในส่วนเท้านะครับสามารถจัดองศาได้นะครับมันช่วยให้สะดวกในการยืนนะครับเวลายืนท่าต่างๆเนี่ยเวลาเท้ามันสามารถปรับองศาได้เนี่ยมันทำให้ยืนง่ายขึ้นนะครับเวลาแยกขาทำท่าพิสดารอะไรพวกนี้นะครับมันช่วยได้เยอะนะครับแล้วก็สามารถกดได้แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของชิ้นตรงนี้นะครับชิ้นเกาะตรงนี้นะครับถ้าส่องดูข้างในของใครมีนะครับลองดูนะครับชิ้นนี้ของผมมาเดิมๆมันเบี้ยวนะครับผมก็ลองจัดท่าจัดทางดูนะครับมันจะเป็นจุดที่ค่อนข้างจะแข็งนะครับแล้วก็ตัวติดของมันเนี่ยผมว่ามันบอบบางนะครับ วิธีแก้ของผมเนี่ยคือใช้เป็นจระบีใสนะครับมันไม่มีกลิ่นนะครับแล้วก็มันไม่เหนอะหนะเยอะนะครับมันก็จะเกาะๆอยู่ประมาณนี้นะครับมันช่วยให้ตรงนี้มันสามารถขยับได้ตอนแรกของผมเนี่ยขยับไม่ได้เลยคือเวลาขยับแล้วมันไปทั้งตัวมันเลยทั้งตัวเสียบอะไรของมันเลยเนี่ยนะครับมันเสี่ยงที่จะหักหรือว่าขึ้นฝ้านะผมก็ลองเอาตัวจระบีใสเนี่ยนะครับหยอดเข้าไปมันก็ดีขึ้นนะครับเนี่ยปรับได้นะครับตอนแรกปรับไม่ได้เลยนะครับขยับไม่ได้เลยเป็นทั้งสองข้างเลยนะครับใครที่มีอาการนี้อยู่นะครับลองดูนะครับ มาดูในส่วนของอาวุธกันบ้างนะครับอันนี้คือชิ้นปืนยาวนะครับมันจะมีลูกเล่นนะครับสามารถดึงตรงนี้ออกมานะครับแล้วก็เพิ่มจุดขยับนะครับมันจะมีลูกเล่นแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถต่อปลายกระบอกปืนนะครับเป็นปืนยาวได้อีกนะครับแบบนี้นะครับนี่นะครับโดยการดึงชิ้นนี้ออกมานะครับแล้วก็เอานี้เสียบเข้าไปแต่ว่าตรงชิ้นนี้นะครับเวลาเสียบเข้าไปเนี่ยผมรู้สึกว่ามันฟิตมากนะครับเวลาใครจะเล่นตรงนี้นะครับหาพวก น้ำมันหล่อลื่นนะครับป้ายไว้สักนิดนึงนะครับไม่งั้นพอเอาเข้าแล้วจะเอาออกยากนะครับแล้วมันเป็นชิ้นพลาสติกด้วยมันอาจจะหักหรืออาจจะขึ้นฝ้านะเวลาเอาออกเพราะว่ามันฟิตมากนะครับถ้าเกิดไม่อยากจะต่อนะครับต่อเป็นปืนยาวก็เอาปลายกระบอกปืนนะครับมาเสียบเข้าไปแบบนี้ได้นะครับเป็นรูปแบบนี้และเขาจะมีเป็นแมกกาซีนมาให้นะครับแบบนี้นะครับข้างในเนี่ยจะใส่กระสุนมา4นัดนะครับเป็นชิ้นอลลอยนะสีทองเนี่ยเป็นกระสุนนะครับเป็นชิ้นอลลอยหนักๆเลยนะครับก็ใส่เข้าไปแบบนี้ นี่นะครับก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับสำหรับปืนนะครับ ลองใส่ชิ้นมือที่เป็นมือรูปแบบการจับปืนดูนะครับแบบนี้นะครับก็ใส่เข้าไปนะครับลองเปลี่ยนมือดูนะครับดึงแบบนี้นะครับนี่ ลองติดเข้าไปให้ดูสักมือหนึ่งนะครับนี่แบบนี้นะครับ ในส่วนของข้อต่อก็สามารถถือปืนได้นะครับสบายมากนะครับไม่มีแขนรูดแขนตกนะครับ แล้วเขาจะแถมเป็นปืนสั้นมาให้อีก2กระบอกนะครับพร้อมซองปืนนะครับในส่วนของซองปืนเนี่ยมันจะมีชิ้นส่วนนะครับที่เขาแถมมาให้อีก2ชิ้นนะครับสามารถเอาชิ้นส่วนตรงนี้นะครับมาติดเข้าไปที่ซองปืนนะครับพอติดเสร็จเราก็สามารถเอาซองปืนเนี่ยมาเหน็บที่เอวของตัวหุ่นได้ทั้ง2ข้างเลยนะครับ อันนี้คือในส่วนของดาบนะครับเขาจะแถมมาให้เป็นดาบสั้นกับดาบยาวนะครับดูงานสีนะครับสีคมนะครับงานประกอบคือเนียนเลยนะครับไอจุดประกอบแบบนี้นะครับจะเห็นทั้งสองฝั่งแต่ว่ามันปิดสนิทนะผมเองเนี่ยผมประกอบกันดั้มเนี่ยบางทีผมยังประกบไอพวกที่เป็นฝักดาบเนี่ยผมยังเห็น รอยประกบแบบกว้างอยู่เลยนะครับแต่ว่าเนี่ยคือเขาประกบแบบเรียบเลยนะครับประกอบดีมากนะครับแล้วงานสีก็คมมากนะครับแล้วก็ลองเอาดาบเขาออกมาดูนะครับงานข้างในเนี่ยนะครับคือเวลาเราทำสีคนทำสีกันดั้มนะครับเวลาทำสีฝักดาบอะไรพวกนี้นะครับทำสีใบดาบพวกนี้เวลาเก็บเข้าไปข้างในนะครับสีมันจะถลอกนะครับอันนี้คือเขาทำสีมานะพวกใบดาบอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าเวลาเอาเข้าออกเนี่ยนะครับไม่มีรอยสีถลอกเลยนะครับ ข้างในเนี่ยนะฮะข้างในฝักดาบเขาน่าจะทำออกแบบมาแล้วนะครับว่าพื้นที่ข้างในเนี่ยมันต้องประมาณนี้นะครับเวลาเอา ดาบเข้าเอาดาบออกเนี่ยนะครับสีไม่มีถลอกไม่มีรอยแบบรอยขูดรอยอะไรเลยนะครับไอจุดเนี้ยนะครับถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับอันนี้คือดาบสั้นนะครับจริงๆมันก็ไม่ได้สั้นหรอกแต่ว่ามันสั้นกว่าอันเมื่อกี้นะครับมันก็เหมือนกันนะครับออกแบบมาได้ดีนะครับเอาเข้าเอาออกนี่ไม่มีติดเลยนะครับแล้วก็ไม่มีสีถลอกด้วยนะครับงานเนี้ยบจริงๆนะครับงานออกแบบมาได้ดีมากนะครับสำหรับงานนี้นะครับสำหรับตัวดาบนะครับมันจะมีชิ้นส่วนนะครับชิ้นนี้นะครับมันเป็นชิ้นที่เอามาประกอบกันนะครับก็สามารถเอาชิ้นนี้นะครับติดเข้าไปที่ด้านหลังของตัวดาเตะได้นะครับโดยดึงฝาหลังนะครับข้างหลังของตัวดาเตะเนี่ยจะมีฝาหลังอยู่นะครับสามารถดึงออกมาได้นะครับแล้วก็เอาชิ้นนี้นะครับติดเข้าไปนะครับก็เป็นเหมือนรูปแบบของการสะพายดาบนะครับ ที่จุดกระโปรงหลังนะครับสามารถเปิดตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถเอาที่สะพายอาวุธนะครับมาติดได้อีกนะครับก็อย่างนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็เอาปืนมาเสียบเข้าไป ได้แบบนี้นะครับจริงๆไอ้ตรงติดชิ้นส่วนต่างๆของตัวหุ่นเนี่ยไอ้จุดสะพายอาวุธเนี่ยนะครับมันสามารถพลิกแพลงได้หลายรูปแบบมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะมีจุดติดอาวุธเยอะนะครับแล้วแต่ชอบเลยนะฮะ สำหรับในส่วนฐานนะครับมันจะมีข้อแตกต่างกันระหว่างตัวของดาเตะกับของตัวทาเคดะนะครับของตัวดาเตะเนี่ยนะครับเขาจะใช้เป็นนี่นะครับของดาเตะเขาจะใช้เป็นแม่เหล็กนะครับขาละ1ตัวนะครับเห็นไหมสีเงินเนี่ยนะครับของทาเคดะเนี่ยนะครับเขาจะใช้ขาละ2ตัวนะครับแม่เหล็กนะครับของทาเคดะเนี่ยตอนเล่นคราวที่แล้วที่ผมรีวิวเนี่ยผมก็รู้สึกนะว่ามันแน่นแน่นมากนะครับบางทีจะเอาออกมามันก็แบบใช้แรงเยอะเขาน่าจะมีการปรับปรุงนะครับให้ตัวของดาเตะเนี่ยมันหยิบขึ้นมาง่ายขึ้นแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรเยอะนะครับคือมันก็ยังดูดอยู่แต่ว่าแรงดูดเนี่ยมันจะไม่เท่าของตัวทาเคดะแค่นั้นแหละมันก็ยังสามารถนะครับเป็นฐานนะครับตั้งตัวหุ่นยืนได้อยู่นะครับไม่ได้มีอะไรข้อแตกต่างอะไรเยอะนะครับแค่ความรู้สึกเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวของทาเคดะเนี่ยนะครับมันแน่นกว่านะครับ <laughs> ซึ่งมันก็แน่นกว่าจริงๆแต่ว่ามันยังทำงานของมันได้อยู่ในส่วนของฐานนะครับมันก็แบบไม่ได้มีเซล้มหรืออะไรแบบไม่ได้คว่ำง่ายอะไรนะครับก็ใช้ได้นะครับแล้วใต้เท้าของตัวหุ่นนะครับจะมีเป็นแม่เหล็กฝังอยู่นะครับข้างละ2ชิ้นนะครับตรงปลายเท้านะครับแล้วก็ส้นเท้านะครับทั้งสองข้างเลยนะครับมันก็จะช่วยพยุงตัวหุ่นนะครับให้ยืนง่ายขึ้นนะครับเวลาแบบจัดท่าจัดทางอะไรเงี้ยมันจะไม่ล้มง่ายเพราะว่าแรงดูดของตัวแม่เหล็กนะครับมันจะมีแรงดูดอยู่ที่ฝ่าเท้านะครับลองดึงขึ้นมาดูนะครับว่ามันจะมีแรงขนาดไหนนะครับนี่ ก็ขนาดที่ว่าดึงแผ่นนะครับแผ่นรองฐานขึ้นมาได้แบบนี้นะครับก็พอสมควรนะครับสำหรับน้ำหนักของตัวหุ่นนะครับลองชั่งดูนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณนะครับนี่ 845 กรัมนะครับ เกือบจะโลแล้วนะครับ ขาดอีก 200 สำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นสเกล1:72นะครับ ความสูงเขาเนี่ยวัดจนถึงหัวนะครับ อยู่ที่ประมาณ 29 เซนนะครับ ถ้าวัดจนถึงจุดที่เป็นด้ามดาบนะครับ จะอยู่ที่ 32 เซนนะครับ เทียบความสูงกับทาเคดะชินเกน MoshowToy ครับ เทียบกับ LF03F ครับ เทียบกับเกตเตอร์งาน T0 ครับ เทียบกับอุลตร้าแมนสู่ Dimension Studio 1:6 ครับ เทียบกับ Optimus B Movie นะครับ DLX ครับ เทียบกับ Megatron Megatank ครับ เทียบกับ Optimus TT01 ครับ เทียบกับ Gundam MG 1:100 ครับ สรุปตามความเห็นส่วนตัวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับงานดีมากนะครับ งานประกอบเยี่ยมเลยนะครับ คือตัวของผมเนี่ยไม่เจอร่องช่องว่างของจุดประกบเลยนะครับ การประกอบตัวหุ่นเนียนเรียบร้อยมากนะครับ เวลาขยับจัดท่าเนี่ยไม่เจอชิ้นส่วนหลุดร่วงกระเด็นออกมาเลยนะครับ ข้อต่อก็แน่นทั้งตัวนะครับ ในส่วนแขนเนี่ยสามารถถืออาวุธที่ให้มาได้ทุกชิ้นนะครับ ไม่มีแขนตกเลยนะครับ ลูกเล่นไฟสวยงามนะครับ ทั้งลูกตาทั้งหน้าอกเลย แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยมันก็มีจุดที่ผมรู้สึกว่ามัน error อยู่นิดหน่อยนะครับในส่วนของกล่องสุ่มนะครับคือเกลือมากนะครับได้เป็นแว่นตาสเกลเตอร์นะครับคนอื่นเขาได้ดาบกันนะครับผมได้แว่นตาสเกลเตอร์ตัวทาเคดะได้ผมใสนะครับโอ้โหอย่างเซ็งนะครับรู้สึกว่าเปิดเจอแต่ตัวเกลือๆนะครับและอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือในส่วนปืนนะครับปืนเนี่ยมันมีรอยตัดเส้นเกินออกมานอกร่องนะครับคือจุดนี้ผมแก้เองไปแล้วโดยใช้เป็น X20 นะครับที่มันใช้เช็ดตัว panel line ที่เวลาเราต่อกันดั้มมันเช็ดได้เหมือนกันนะครับก็ถือว่าจบปัญหาในส่วนนี้ไปนะครับแต่ว่าโดยรวมนะครับตัวนี้ถือว่าคุ้มนะผมรู้สึกว่าผมจับเล่นแล้วเนี่ยนะครับตลอดการรีวิวเนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยตัวประมาณอย่างเงี้ยผมรู้สึกกับตัวทาเคดะนะครับแล้วก็รู้สึกอย่างเงี้ยนะครับ feel แบบประมาณว่าว้าวเนี่ยกับตัวดาเตะตัวนี้นะครับคือมันมีแค่ 2 ตัวในปีนี้ที่ผมทำให้ผมรู้สึกดีนะครับไอตัว Optimus Jetfire ผมยังเฉยๆนะยิ่ง Jetfire ผมยิ่งเกลียดมันมากเลยนะครับส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวนี้ควรจะต้องมีติดบ้านนะสำหรับคนที่เป็นนักสะสมสายหุ่นยนต์ประมาณนี้นะครับก็สำหรับคนที่สนใจนะครับก็ลองไปติดต่อเพจ TK Toy Online ดูตัวนี้ผมได้มาจากเพจ TK Toy Online นะครับลองไปสอบถามราคากันเอาเองแล้วกันสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ